Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ จอดรอคิววิ่งงานปากบ่อค่ะ เดี๋ยววิ่งปากบ่อเสร็จก็ เข้าไปเทในหมู่บ้านนะคะ3 คัน คันละ2เที่ยวจอดนะคะ
แรงจมไม่ทัน
แรงแรง
แรงจมไม่ทันโอ้ย
ก็นี่แหละที่พวกเขาพากันจม ลุงทิงกับลุงอ้นได้จม <laughs> คนละเที่ยวตอนเช้า ตอนที่เราวิ่งเข้าหมู่บ้านพวกเขาพากันเทตรงนี้
พี่เรากระชากแรงนะวันนี้วะ
ลูกพี่ไหน ยี่ดูสตอรี่เขาวะ <laughs> อารมณ์ไม่ดี ดูเที่ยวแรกเขาใส่เอาใส่เอาเนาะ เสิร์ฟถึงที่ แรงแรง
เมื่อเช้าเพิ่นขี่อย่างแรงเนาะ
เที่ยวแรกหนูขี่แรงเหมือนกันนะแต่ว่าของหนูไล่ควัน ตอนเช้ารถหนูควันขาวอ่ะมันเครื่องมันเย็นควันขาว เหยียบใส่เลย
วันนี้แรงเลย แต่รถมันไม่ทะเลาะนะ
<laughs>
ยิ่งช้ามันยิ่งจมเนาะแต่ถ้าเทอร์โบเร็วๆปุ๊บมันไม่จมมันเหมือนวิ่งข้างบน
ใช่ใช่
ถ้าช้าๆเนี่ยลง
<laughs> สุดยอดเลย เอาหยานจมวันนี้เอา โอ้เรียบร้อย
มันช้าแล้วมันตกอะนะ มันไม่เหมือนเทอร์โบมันเหมือนวิ่งข้างบนอะ
ไม่รถ <coughs> โอ้โบก็ธรรมดาแล้วรถใหม่เนาะอันนี้รถเก่าแล้วมันไม่มีแรง เกม2เที่ยวแล้วนะคันนี้นะ <laughs> ยีดโคตรแรง ยังแรงอ่ะ <laughs> รถไถตกงานแบบนี้ มีเติมพลังมีเติมพลังด้วย
แรงมาแรงอยู่
รถเป็นยังรถเป็นยังเครียดเครียด <laughs> เรามีการเติมพลังด้วย <laughs> ยัง <laughs> ทีมงานวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นเหลือน้อย <laughs> เดี๋ยวมุกจะกลับบ้านวันที่15นะคะ หมอนัดเปลี่ยนยางฟันถ้าเกิดว่าหมอไม่นัดก็ไม่ได้กลับถ้าไม่มีธุระก็ไม่กลับบ้านอ่ะมันอยู่ไกลบ้านเนาะมาอยู่นี่ กลับไปว่าจะ เปลี่ยนกันชนดูก่อนว่าจะได้เปลี่ยนไหม เอาสู้เขา เหยียบคันเร่งสองตีนละบาดนี้เอ้า <laughs> แล้วแต่ง วันนี้อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่า คันไหนวิ่งคันแรก
คันแรกนะคันนี้แหละคันแรก
นี่นะเราวิ่งหลังๆนี่นะจะลงหล่องเขาเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหน
มองเห็นก็ยากแล้ว
มีแต่รอยอ่ะน่าจะ หนืดเอาเรื่องอยู่ค่ะ จะว่ารถแรงหรือคนแรงก็ไม่แน่ใจ <laughs> อะไรยังไง
ครบแล้ว
แล้วเราเข้าหมู่บ้านเลย
บอยยังเหลืออยู่7เที่ยวพวกเรา3คันคนละ2เอง
เอาก็ลุงเอาแล้วเหรอนะลุงพิงเอาแล้วเหรอ
เรา นั่นแหละไม่เราลืมว่าเขาเทก่อนที่เราจะเท7เที่ยวแล้ว
เขา ทำนิ้วอย่างนี้คือวิ่ง3คันแล้วก็คนละ2เที่ยว
บอนั่นแหละว่า
ค่ะ
แต่เป็นยูซุนี่
ขาดแล้ว เนาะ <laughs> ขาดแล้วเนาะ <laughs>
ขาดแล้ว โอ้โห
ฮีโน่เฉยๆ
กินแรงจัง ร้ายมากวันนี้จะไปไกลนะวันนี้รถนี่แรง
อ่ะจะได้คลิปมุกแล้ว จมฝั่งนู้นเหรอ
แล้ว
เกม โอ้ยกระเด็น เดี๋ยวก็ดันทางหรอก จมล้อหน้า แน่แน่ <laughs> เอา ถึงคิวมุกละ
ลิงน้องแรงไอ้สลิงไอ้สลิงอยู่ไหน ไอ้สลิงน้องแรง
รถแรงเกม เที่ยวสุดท้ายเนี่ย เอารถหนักลากไม่ได้บ่
ไม่เอาเกียร์สองก็ได้
<laughs>
นักล่าตรงต้นเล็ก อันเราตรง แต่ว่าเป็นได้ไอ้นักคือเอฟตรงนั้น
ดันดินแล้วหนึ่ง
นี่มันติดล้อหน้านี่
นั่นแหละ
มันขึ้น
เอารถหนักลากเอา
กันชนนี่นิ่งได้ดัลกันชนแล้วพี่
ได้งานแล้ว รถใหม่ได้งานแล้ว กันชนถึงดิน เดี๋ยวจะเอารถหนักลากนะคะโอ้เสียดายไม่ถึงคิวมุกเดี๋ยวมุกลากให้ <laughs> อย่าจมไปนำกันเด้อ ใจเย็น แก้ว เมื่อกี้มุกเทยังไม่จมนะคะ ยังพอได้อยู่ อันนี้เที่ยวสุดท้ายละจะจมหรือเปล่า แต่ FC อยู่นี่สุดจริงเนาะ <laughs> เก็บใบไม้มาฝาก FC ตัวจริงรู้ว่าเราเป็นคนยังไง <laughs> ไม่เบียร์ก็ใบใช่ไหมที่ต้องเอามาฝาก <laughs> ซื้อนมกับขนมมาไม่เอา เอ็งว่าพี่จะจมไหม
น่าจะจม
น่าจะจมเอ็งอย่าพูดดิ รอ
20ละ หาไปไหน
จะเอาไว้อันนี้นะ นั่นไงยังขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราจมนี่เองลงไปถือกล้องให้หน่อยเด้อ <laughs> ยังจะอยากจมกับเขาอีก แมคโคร
จะติดกับรถไถครับ
อันนี้พากันจมตั้งแต่อันนี้แล้วนะ ตั้งแต่เที่ยวแรกที่เทอะ แต่พี่ไม่ได้เทพี่วิ่งเข้าหมู่บ้าน เห็นเขาพากันเทแล้วจม เปลี่ยนร่องใหม่เมื่อกี้ ไปไม่ไหวค่ะ ปีนร่องเอา เป็นดินทรายด้วยเลยนะ ใส่เกียร์แปดเลยลูกเพ่ <laughs> รถไม่มีเกียร์แปดนะพี่น้องนะ มี6เกียร์ค่ะ โอเคขึ้นแล้ว สุดยอดเลยลุง เอาเรื่อง เมื่อไหร่เราจะได้เท อ๋อตู้เย็นใช้ได้นะจีนี่ เอ๊ะได้ยินเสียงไหม นี่ปิด นี่เปิด มันจะดังเหมือนตู้เย็นบ้านเลย
ธรรมดา
มันจะดังเหมือนตู้เย็นบ้าน <laughs> ได้เตรียมลากขึ้นเลยให้ไปตรงนั้นน่ะ โอ้เขาจะให้ไปตรงที่จมอ่ะยอมแล้ว เอ็งมารอด้วยนี่
ไม่รู้ดิ
ถ้าเทตรงนี้ยังไม่จมหรอกไปนู่นเขาให้ไปเทตรงนู้น เขาให้ไปเทตรงนู้น จมแน่ๆเลย
<laughs>
จมแน่ๆเลย อย่าหอบไม่จมหรอก คันเมื่อกี้ยังจมเลยยังจะให้ไปอีกเอ้าลองดู เที่ยวสุดท้ายแล้วอย่าให้กันไปจมด้วยนี่ ไม่จม <laughs> โอ้อยากจมจังเลยทำไมไม่จมเนี่ย ไปค่ะเอาดินเข้าหมู่บ้านกัน สรุปปากบอกไม่จมกับเขานะแต่บางครั้งเวลาพี่ถ่ายรูปตอนรถจมอะลงเฟซอะเขาชอบว่ารถพี่อะจมแต่คันอื่นก็จมนะไม่ได้จมคันเดียว วันนี้ยังไม่จมนะคะ รอ อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะเจอกันที่คลิปหน้า